ไม่ร้อน
ไม่ร้อนด้วย มีไฟหรือเปล่า
เอาสามสิบมาเลขสามนี้เผามายัง
สามศูนย์
สามศูนย์
โอ้อะไรวะ
เลขสามเลขสาม
สามแดงยังใช้ได้ยัง
สามพีก่อนไหม
สามปีก่อนมา
L ได้ไหมครับ
แอลไม่ได้
L อีกรอบ ผมหมดไฟแล้วเหรอครับ
หมดไฟแล้ว
L ไม่ดี
เอลไม่ดี อ่าโอเคถ้าอย่างนี้อย่างนี้ จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะ ที่สีน้ำดำนี้ไม่ไม่ไม่ขน
ครับ
อันนี้คือไม่หนังเป็นสีน้ำตาล ถ้าตีถ้าตีแล้วตรงนี้มันบวมขึ้นแสดงว่าร้อนเกินไป
ไม่
เลขจะไม่สวย
ครับ
นะลำจะร่อนถ้าตรงนี้บวมขึ้นมาแล้วก็เป็นมีมี ไฟไหม้ตรงนี้ด้วยอย่างนี้เลอะเลย เนี่ยความร้อนร้อนเกินไป
ไม่สวย
ไม่สวย นะครับอย่างนี้โอเค
แล้วก็เบอร์ชิดเกินไปก็เป็น
อ่าเบอร์ตรงนี้ต้องให้ห่างมันอย่างน้อยหนึ่งโป้หนึ่งนิ้ว
ครับ ครับ
นะถ้าชิดเกินไปเนี่ยมันจะบวมติดกันแล้วมันจะเลอะ
อ๋อ ครับ แต่ถ้าอย่างนี้ถ้าเอาก็คือไม่ได้ไม่สวยเหมือนเดิม
อ่าอันนี้ยังใช้ไม่ได้เพราะว่าความร้อนของเหล็กไม่ได้
ครับ
ในนี้ไม่ไม่ขน
ครับ
ไม่ขนอย่างนี้เนี่ยฮะ ไม่ขน
อ๋อ อันนี้คือไม่ได้
ไม่ไม่ได้
ครับไม่ไม่ติด
ไม่ขนยังไม่ยังไม่ถึงหนัง
ครับ
อันนี้ถึงหนังหมดแล้ว
ครับ
อ่าตัวนี้มา
แต่อุตส่าห์ตั้งชื่ออาจารย์บัวอาจารย์สมจิตว่า เอส เจ เอส เจ นู่นนู่น เอส เจ นู่นนี่นั่น
ไปร้อนไปเดี๋ยวพอตีไปมันจะ มันจะบวม ร้อนนิดนึงให้มันสีเทา
สีแดงไม่ได้
หนึ่งสองสามยก หนึ่งสองสามยก แช่น้ำไม่ได้ สามวิหนึ่งสองสามยกอย่างนี้ใช้ได้แล้วเนี่ย
โอเค เรียบร้อย
หนึ่งสองสามยก อืม ใช้ได้ อย่างนี้โอเคเลย ถ้าตรงนี้มันบวมขึ้นมานี่ใช้ไม่ได้นะแสดงว่าร้อนเกินไป
สีน้ำตาล ครับ
เหล็กร้อนเกินไป
แผลไม่สวย
นู่นมาแดงโล่มเลย
อ่ามีสามแดงร่วมมาเลยอย่างนี้
อันนี้ก็แดง
ร้อนนิดนึง อย่างนี้ร้อนอย่างเงี้ยควันแบบนี้คือร้อนเกิน
ตีเบอร์ไหมลูกหืมเนี่ยตีตรงเนี้ยเอาไหม
ที่มันแดงๆไม่เจ็บหรอก
ตีเบอร์มันไม่เจ็บมันไม่เจ็บหรอกเบอร์
หนึ่งสองสามยก
เออตอนนี้ พี แอล มาเร็ว พี แอล แก่กันยัง เฮ้ยมันเด็ก
หนึ่งสองสามยก
เนี่ยแม่ อันนั้นไม่ใช่แม่นะ
ใกล้แล้ว
ทางเนี้ยมันใช้ได้แต่ตรงเนี้ยมันใช้ไม่ได้
ครับ
ขามันเนี้ย
มันไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ขอหางสาม
หางสาม
เหมือนถุงท่อย่าง
สามศูนย์เลขศูนย์
ได้จับดู
ร้อนตั้งหมด เอ้าก็หมาแหม เดี๋ยวไม่จ่าผม
แต่ว่าน้ำหนักมือก็ต้องลงเท่าๆกัน
ครับต้องลงเท่าๆกัน
ต้องจ่ายทุกวันเลยหลายวันแล้วเมื่อวานไปไล่วัวอีก
ยัง
เอาเบียร์สั่งไหมจะทำให้ ไม่เอา มีเบอร์ศูนย์ถึงเก้าเลยนะเอาเบอร์อะไร
ใช้ไม่ได้
เอาเบอร์อะไร
อีกรอบหนึ่ง หก
เอา
เน้นตรงข้างล่างที่ยังไม่ติด
ข้างล่าง ใช่
ถามแล้วจะจับฟัน
ยังยังใช้ไม่ได้ยังไม่ร้อนพอ
อีกนิดนึง
อ่านี่เป็นสีน้ำตาลแล้ว
ครับ
อย่างนี้ใช้ได้
โอเคนะครับ
ก็เขาถามแล้วไง
อันนี้ปีหกห้า
ปีหกห้านะครับ
แฟนคนล่าสุดหนูเคยเห็น
ที่เราจะตีก็จะมีแบรนด์แล้วก็ลำดับตัว
ลำดับตัวแล้วก็ปี
นะครับ แล้วก็ปีพศของวัวที่เกิด
อ่า
ต้องเก่ากว่านี้เพชรบอกว่าแม่ถ้าเป็นแม่ต้องเก่ากว่านี้ เออน่าจะน่าจะ ป้าเลยนะ เออคล้ายแหละ
สวยเลยนะครับ
แต่แกพูดเรียบร้อยแต่แก
อืม
บางคนถ้าเขาไม่ชำนาญเขาก็จะ
เจจำได้
แบ่งตำแหน่งใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ต้องละ
ขีดตำแหน่ง
อาขีดตำแหน่งโอเค
ร้อนแดงแดงเลยนะครับ
สีแดง อ่าแดงนี่ร้อนมากต้องรอนิดนึง
ครับ
แรง
ถ้าร้อนไปมันจะบวมใช่ไหมครับอาจารย์
จะบวมมันจะร้อนมาก
แผลจะบวม
บวมบวมเนี่ยจะร่อน
แสดงว่าไอ้ที่หลุดร่อนออกเป็นแผล
ใช่ร้อนเกินไป
ร้อน
ตอนมันงอนวันแรกตกใจเลยไอ้เต้ยดึงแรงใช่ไหมแล้วมันก็มองเนี้ยแล้วมันก็ไม่ลุกเลยนอนก็เลยเต้ยทำไมมันก็ไปไป แล้วเอาแรง
อันนี้มันจะมีสะเก็ดแผลหลุดร่อนไหมครับอาจารย์
ก็จะร่อนเฉพาะแค่
อ๋อ
หมดแรงแล้วเหรอ หมดแรงแล้วเหรอ คนก็หมด อะไร
ตรงนี้ต้องเน้นตรงนี้แหละตรงนี้โอเคตรงนี้
หัวยังไม่ได้นะครับ
นี่เราก็จะหนักน้ำหนักลงทางนี้
อยู่ในรถ เดี๋ยวไปเอาให้นะ
ยังใช้ไม่ได้
ยังนะครับ อีกรอบ ห้าอีกรอบนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เข้ากำลัง
ศูนย์ ศูนย์ ข้างล่างศูนย์ อันนี้แดงเกิน
แรงเกิน
แดงเกินนะครับ
ห้า
โอเคนะครับ
หนึ่งสองสามยก อ่าโอเค
สวยนะครับ สีน้ำตาล เหลือเลขห้าอีกนิดนึงนะครับ
เลขห้าอย่างเดียว
อายุต้องเท่าไหร่ครับอาจารย์
ยานมก็หกเดือน
ครับ หกเดือนนะครับสำหรับ ตีเบอร์
อันนี้นะเราจะเน้นนี้นะ
ครับ
แล้วก็น้ำหนักจะลงไปข้างหน้าเลขห้าหมุน
อีกนิดนึงนะครับ
อ่าเริ่มจะได้แล้วเนี่ย
โอเค สูสี
อ่าโอเค
อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อย
ใส่ไอ้นั่นมาด้วย อ๋อเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวใช้ปลาใช่ไหมเออใช้ปลาเอาน้ำมันมาเอา มาแล้ว น้ำมันมาทา
เป็นน้ำมันอะไรครับ
อันนี้น้ำมันพืชใช้น้ำมันพืชตัวนี้แหละ
อ๋อ น้ำมันพืชนะครับ
ทาไม่ให้ผิวมันหนังมันแตก
ครับ
แล้วก็เวลาเราใส่ยามันจะติดยาดี
อันนี้เป็นยาอะไรครับ
ยาผงโรยแผลกันกันแมลงกันแมลง
กันหนอนนะเอากันแมลงนะครับ
ไม่ไม่สงสัยอะไรหรอ สงสัยอะไรไหม รู้ว่าว่าตัวเลขคือเลขอะไร รู้ป่ะ
อันนี้สัญลักษณ์ พี แอล พี แอล คือป่าลาน นะป่าลานฟาร์ม พี แอล สัญลักษณ์ฟาร์มอันนี้ลำดับตัวที่เกิด ตัวที่สามสิบของปี หกห้า นะอันนี้แล้วแต่บางฟาร์มเนี่ยเขาจะตีหนึ่ง สอง สาม สี่ไล่ไปเรื่อยๆ ก็ได้ อ่ายาวไปเรื่อยก็ได้ แต่อันนั้นนะเราจะไม่รู้ว่าเขาเกิดปีไหน แต่อาจารย์จะตีระบบ ของกรมปศุสัตว์ นะจะรู้ว่ามันเกิดปีไหน
ครับ
รู้อายุเท่าไหร่
ครับ
อืม
ถ้าเป็นปีถัดไปจะเริ่มเลขหนึ่งใหม่
แต่ก็ พอขึ้นปีปีใหม่ ปีหกหกก็หนึ่งทับหกหก ก็ไล่ไปเรื่อยๆ จนสุดจนสิ้นปี หกหกหมดก็เป็นหกเจ็ดก็หนึ่งหกเจ็ดไปเรื่อยๆของกรมปศุสัตว์ก็จะตีเลขตรงนี้เป็นเป็นเป็นเดือนแต่ว่าผมไม่ตีเพราะว่าของของสมาคมเนี่ยถ้าตีตรงนี้หมายความว่าระดับระดับ
อ๋อเริ่ม
เอส ระดับสายเลือด มันจะไปซ้ำกัน งั้นเราจะไม่ตีเดือนตีเฉพาะปี
ครับ
แต่ของบริษัทจะตีตรงนี้บอกถ้ารู้ว่าห้าตรงนี้แสดงว่าเดือนห้า
ครับ จะรู้เดือนเกิดปีเกิด
อ่าใช่ใช่แต่ว่าของสมาคมเนี่ยเรามี
ครับ แล้วก็
การตีเบอร์ตรงนี้เป็นเป็นระดับสายเลือด เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่
ครับ
เอฟ ห้า ไม่ต้องแล้ว เอฟ
ครับ
ห้า ก็เป็นพันธุ์แท้ อ้าวโอเคแกะ
เรียบร้อยแกะนะครับ
ร้อย
มีการเข้าแกะนะครับพี่น้อง เพราะว่าทุกอย่างต้อง ถูกฝึกนะครับพี่น้องฝึก การมัดเชือกการแกะการล่มนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับพี่น้อง
อ๋อสาหร่าย
กับประมาณนี้นะครับพี่น้อง สวยงามนะครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจครีมส่วนเขาว่านะพี่น้องขวดละสองร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับ แล้วก็มียา ทาพยาธิแบบด้านหลังนะครับ ขวดสามสิบมิลลิลิตรนะครับขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนักสามร้อยกิโลนะครับ ใส่ได้ทั้งพยาธิภายนอกภายในนะครับพี่น้อง เห็บเหากาเกลื่อนเหลือบไล่นะครับใส่ได้นะครับเทลาดหลังเลยนะพี่น้องว่าท้องอ่อนท้องแก่ใส่ได้นะครับ ว่าน้อยออกได้ตั้งแต่อาทิตย์นึงขึ้นไปก็ใส่ได้นะพี่น้อง ขวดละ หนึ่งร้อยบาทนะครับพี่น้อง ค่าส่งต่างหากนะครับ แล้วก็มียาไล่แมลงนะพี่น้องแม็กเวลนะครับ ขวดละหนึ่งร้อยซีซีนะครับ ขวดหนึ่งยาซีซีซีผสมน้ำหนึ่งลิตรนะครับฉีดพ่นตามตัวว่าตามคอกได้นะครับกำจัดไข่แมลงนะครับบ่เป็นอันตรายต่องัวต่อควาย บ่ว่าจะเป็น ท้องนะครับงัวน้อยนะครับ ขวดละสองร้อยบาทนะพี่น้องเงินโอนส่งฟรีนะครับ เก็บปลายทางเพิ่มห้าสิบบาทนะพี่น้อง สนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด สามนะพี่น้องแอดไลน์มาได้นะครับเบอร์นี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ